อ่า มื้อนี้สิเมนูสิป่นไข่พี่น้อง ป่นไข่ ป่นไข่เด้อมื้อนี้สิป่นไข่สู่กินแซ่บๆ อ่ะ ขั่ว หอมแดงกับพริก ไข่ก็หลาย นี่คือวัตถุดิบของเรา สิ ว่าสิตำมันก็หลายโพด ก็เลยเอามา บี้จั่งซี้ หือ โพดล่ะ อีก อีกหมู่หนึ่ง เฮ็ดสักสองถ้วยพอ มันก็เอาไว้ถ้าไข่ลูกเขย ต้มพะโล้ไปเรื่อยๆ กินกับ อืม สักหน่อย หือ ผู้ใดเคยเฮ็ดกินก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ ติดตามชมครับ อืม โอ้ หอมด้วยว่ะ อืม อืม หมุน อืม ว่าสิตำ มันตำบ่ได้ดอก มันโคกน้อย ปรุงกันเลยนะครับเนาะ อันนี้ชูรส รสดีจักหน่อย พอกลมกล่อม ขาดบ่ได้นี่ น้ำปลาร้า เอาน้ำต้มมาสักหน่อย อืม หยอดน้ำมา เดี๋ยวเดี๋ยว หยด เอา เดี๋ยวยันมันบ่เผ็ด ยันมันบ่เผ็ด อืม ผักไหม เดี๋ยว อืมยุง อืม อืมเสร็จแล้วครับตำไข่ ป่นไข่พี่น้อง อืม แซ่บอยู่แซ่บอยู่ เสร็จแล้วครับ ไปกินพร้อมกันเลยครับ มาเด้อกินข้าว
กินข้าวไง
อืม
โคราชได้กินเขาเลย โคราช
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้โหหกปะ